แต่ยืนยันคำเดิมค่ะ
เอา
อ่า
เอาสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะแม่หน่อยค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้
แม่หน่อยปู่แสนคำเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
แอดลืมเอาขาตั้งกล้องใส่
แสนค่ำค่ะ
อืมโค้งสุดท้ายครับ
อ่ะถือไว้มาเองไปหาขาก่อนค่ะแม่
จ้า
โค้งสุดท้าย
แสนคำแต่ยืนยันคำเดิม
คำเดิมเจ้
แบบเก้า ศูนย์ศูนย์ แต่เมื่อคืนนี้ไปนั่งอยู่ที่ปู่แสนคำได้ เก้าศูนย์ศูนย์กับเจ็ดสามล่าง
เอา
เพิ่มเลขล่างคือเจ็ดสามสามเจ็ดค่ะ
แม่ฝันดีป่ะแม่
ไป
หลังจากเข้าหลังจากเข้าไปจุดธูปมาเป็นจังไดแม่
เบิ่งเด้อ
จ้ะ
เว้าสู่ เอฟ ซี เขาฟังเนี่ย เดี๋ยวใส่
อันก็ไปนั่งกับเป็นพวกกันแม่ดวงก็เด็ก แต่พ่ออยู่เพื่อนนี่แหละไปน้ำกันนั่นแหละ
โอ้
เพิ่นไปนั่งเอา
ไปเบิ่งว่ามันติดซ้ำกันบ่ อันนั้นเขาบอกว่ามันจะศูนย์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 
เอาหมอถ้ำไปนั่งบ่แม่
อ่าเลขเก้าเขาทนตัวสนุกกับเลขเก้าศูนย์ศูนย์เขาสนุก
เพิ่นว่าจังไดเนี่ยเพิ่นว่าจังไดเนี่ย
ไปยืนยันคำเดิมแล้วก็เปลี่ยนแปลง จ้ะ เพราะว่า เพิ่นก็ว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์มาจากคนนี้ นับคนที่ไปแปดคนแม่ก็เลยว่าเอาที่บอกคนคนบอกคือมันเก้าศูนย์ศูนย์
คนที่ไปร่วมพิธีนี่บอกเก้าคน
อ่าเก้าคนขึ้นเนี่ยไปตอน
โอ้เอามาขึ้นนี่
สองทุ่ม
ความมาขึ้นนี่บ่แม่
อ่ะเฮ็ดขึ้นนี่จ้ะ
โอ้โค้งสุดท้ายมาขึ้นนี่
โอ้เอา
เฮ็ดใส่โค้งสุดท้ายแต่ว่าก็บ่ทันได้บอกไปเพราะว่าก็ แต่รอเจี๊ยบแม่ก่อนแต่รอเจี๊ยบว่าสงสัยสิ
อ่า
สัมภาษณ์เอา
โอ้
โอ
สนุกเพราะมันยากน้ำมันก็แพง
้
เพราะว่าโอ้ยเนาะ
โค้งสุดท้ายพอดีเนาะ
โค้งสุดท้าย
ได้มาแล้วบ่แม่เพิ่นก็บอกว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่บ่
ถ้าโค้งสุดท้าย จ้ะ จ้ะศูนย์ศูนย์นี่ล่ะ
โอ
ศูนย์ศูนย์แม่สิขอฟันบนหันหน้าเจ็ดสามแม่ฟันล่าง
้ ฮะ
เจ็ดสามกับสามเจ็ดนี่มันเด้อ
เพิ่นเดี๋ยว เพิ่นไปนั่งเอาจังไดก็แม่เพิ่นไปนั่งเอาเพิ่นว่าจังไดแน่ก็
ฮะ ผู้
นั่งเอากับบ้านมาขอโชคขอหมาน ผู้ใดน้อ
อ่า
ขอ
อ่าปู่
นี่ละเมื่อวันที่หนึ่งนี่ละให้หนึ่งกรกฎานี่ละว่าสันวาน่ะ
ปู่เพิ่นมาเข้าทรงเนาะ
อันนี้ก็ เพิ่นก็นั่งเพิ่นก็เว่าออกมา หูจักบ่ เก้าร้อย
เก้าร้อย
กับเจ็ดสิบสามมาสั่น
ฮะ
เอาไหมกับเก้าร้อยกับเจ็ดสิบสาม
เก้าร้อยกับเจ็ดสิบสาม
โอ้
จ้ะ
ยบ้าน
แม่ละ
หวยมันก็เขา
เลขที่แอดมินนี่แล้ว
เข้าประตูแม่ปั๊บเลย
เอียงละมาเอง
ฮะ
เก้าร้อย
ว่า
กับเจ็ดสิบสาม
เก้าร้อย
เก้าร้อยก็ตรงกับเลขธูปที่จุดมื้อนั้นเนาะแม่เนาะ
ตรงกับเลขสูตรเลยเพราะว่าบ่ได้บอกสูตรเพิ่นฟังอีกบ่เว้ากันนะ
อืม
ครับผม
ย่านเพิ่นนั่นก็เลยว่าเอ้าตรงกันบ่นะก็บ่บอกใครก็
เออ
แต่แม่ดวงแม่ก็บ่บอก
อืม
เก้าร้อย
ร้อยแอดมันก็บ่บวก
แล้วก็สองตัวเพิ่นให้เพิ่มมาเป็นเจ็ดสามเนาะแม่เนาะ
ล่างเจ็ดสามค่ะ
อ๋อคือตรงกัน
ขอฟัน ล่างเจ็ดสามก็กลับน้ำเลยเด้อ
คือตรงกันกับเลขธูปคักใช่ไหม
แม่ก็เลยฟันล่างเลยบาดนี้
จ้า
อืม
สามเจ็ดสามนี่มันสิฟันล่าง
โอ้
สามเจ็ดเอาหน่อยๆเจ็ดสามเอาหลายอยู่
อืมโอ้เพิ่นเอาเจ็ดสามเจ็ด
เออ
จ้า
สามสามเจ็ดโอ้
<laughs> อ่า
จ้า
แต่ว่าคักๆนี่คืออ่าเจ็ดสาม
ศูนย์ศูนย์
ล่างเม็ดเดียว
เอาแม่ละหมอหมอทำเพิ่นเคยไปจักเที่ยบ่
ค่ะ โบค่ะ
เอา
อืมพึ่งขัวเนาะ
เพิ่นบ่ได้เคยมาจักเทื่อก็พอทั้งใสหั่นล่ะ
โอ้เพราะ โอ
อ๋อ้
เพิ่นก็มาเมื่อคืนนี้หั่นนะ
โอ้มาเอาโค้งสุดท้ายเลย
แต่มาเอาโค้งสุดท้ายเลย
อืม
โอ
แต่ว่ากับเพิ่นไผฝันจักคนคันบ่ฝันแสดงว่ามันแม่นโลดหั่นนะ
้
ค่ะแม่
พ่อก็บ่ฝันแม่ดวงก็บ่ฝันแม่ก็บ่ฝันก็คือ
โอ้บ่
อืม
ฝันที่ผ่านมาก็คือฝันดีว่าได้ทำบุญอยู่หมดคืน
ครับผม
เลขเก้าศูนย์ศูนย์ห้า
อ่าเก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์แม่มักเป็นคิดว่าเป็นบนบ่แม่ขอบนในมื้อนั้นเนาะ
อ่าก็ คือตัด
น่ะ
ขอบนค่ะ
อืม
ขอบนตัวว่าสามตัว
แม่คือว่าเป็นบนจ้ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็เว้าออกปากตลอดว่าศูนย์นี่ศูนย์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 จังซี่
ยัง
โอ้
เพิ่นก็นั่งนั่งนบนั่งนบจังซี่นะเจ็บก็คือก็สิเคยเห็นอยู่ดอกเกี่ยว
ครับ
จ้า
กับมหาเฮง
ค่ะค่ะ
เอออ่า
หลายศูนย์หลายศูนย์ศูนย์มัน
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
อ่า
โอ้
แต่คือว่าเขาแท้แล้วเลขเข้าน่ะหมดเนี่ยแหละก็เราก็บ่กล้ารับประกันเพราะประมาณแบบว่า
โอ้โห เออมันก็เป็นอัน
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ความเสี่ยงเนาะแม่บ่บ่รู้ว่าสิมาบ่มาเนาะ
แต่คน มีจารณญาณในการฟัง
อืมจ้ะแบ่งปัน
การชมด้วยอีก
โอ
ความช้อบส่วนตัว
อืม
ก็คือว่าเออขอปั้นนี่ล่ะศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ่าเดี๋ยวนะแอดเดี๋ยวเดี๋ยวเจี๊ยบเขียนก่อนศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะแม่เนาะ
เน้นบน จ้ะ จ้า
ศูนย์เก้า
พวกกล้าตัดตกลงเนี่ย
เก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์พร้อมนะแม่อันนี้เน้นบน
จ้า จ้าเจ็ดสามสามเจ็ดนี่เจ็ดสามนี่เน้นคักๆรถ
เพราะว่า อ่า
เจ็ดสามนี่เต็งนะครับนอน
เอาแล้วเอา
นอนเต็งเต็ง
สามเจ็ดเอาหน่อยๆ
เออ้
โอ
เล่นบ่เสมอเลย
อ่าแล้วศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ล่ะแม่
อา
อ่าแล้วก็เจ็บ
อ่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่ตัวใดมักคักคัก
ไม่มันมันเสมอเลยสำคัญที่เล่น้
เฮ้ยซ้ำกันโอ โอ้รอบนี้แปลกเด้อบาทนี้เด้อ
ศูนย์เก้าหลายตัวแต่ว่าประกาศประกาศฟันธงเลยหมดเนี่ย
เออเลข
อืม
อาจจะฟันธงกันคือว่า
อ๋อเลขหางนี่บ่บ่กล้าฟันนะแม่เนาะมักเบิด
จริงศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์จะเด่นนะเทียบศูนย์ศูนย์
อ่า
อืม
น่ะหนึ่งไหนแล้วศูนย์เก้าเก้าศูนย์มันจะเป็นร่อง
อ๋อ
เออศูนย์ศูนย์ว่าหันนำอยู่แหล้วคักอยู่แหล้วเนาะ
จ้ะ
มันก็มีซ้ำนี่เนาะ
นิ่ง
เออ
ศูนย์ศูนย์เลยบน
แล้วการ
อย่างเดียว
มื้อนั้นน่ะจุดธูปแล้วก็ขึ้นชัดแจ๋วเลยเนาะมื้อนั้นเนาะ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เบาหลาย จ้ะ
โตใหญ่เมืองเกิงเลย
อืม
อืม
โอ้ยฝันว่าได้ จับคุณตอนนั้นที่บ่ได้อยู่โอ้แม่เป็นเป็นใจดีๆอยู่
โอ้เสียง
ไป
อืม
เสียงลมเนาะพี่น้อง
เพื่อนแม่ไปอยู่หน้าผู้เดียวตัว
อืมเสียงลมแม่หน่อยอยู่ทุ่งนา
แม่ไปบ่เออ
อา
จ้ะ เขาก็อยากเนี้ย
กับ
เลยบอกว่าต้องใส่ออกมา
อืม
บ่ได้หันละ
กะ กะที่แน่ๆเนี่ย
มันก็ว่าไม่ได้ศูนย์ศูนย์
ก็โอ้ก็เก้าศูนย์ศูนย์แล้วก็เพิ่นก็ฮ้องออกมาว่าเอียงกว่าเจ็ดสิบสามบาท
ค่ะ
เจ็ดสาม
อืม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไหนดิศูนย์ไหนดิเนี่ยศูนย์ศูนย์ศูนย์ วันนี้คุณแจ๊คเก้าร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ย
กับเจ็ดสิบสาม
แม่เขียนใส่กระดาษปั๊บเขียน
อืม
เพิ่นเขียนอยู่บ่แม่
ค่ะ
เพิ่นเขียนบ่เฮ้ยมีแต่เว้าออกมา
บัวเพิ่นบ่เขียนเพิ่นบ่เขียนเพิ่นเว้าซื่อๆเหมือนเลย
โอ้ โอ้เพิ่นเว้า
เพิ่นเว้าซื่อๆนะ
อืม
อืม
เก้าร้อยกับเจ็ดสิบสาม
คือเพิ่นเว้าซื่อๆ จ้ะ
อืม
ก็ลองลองลองเบิ่งทีหลังเป็นครั้งแรกที่แม่เคยเห็น
อืม
อืม
ก็ลองเบิ่งว่าสิตรงกันบ่แบบ
อ่า ก็บ่แน่ฮะเพิ่นให้โชคเทื่อแรกเนาะแม่เนาะ
จ้ะเป็นเทื่อแรกเทื่อมันปังนะ
อืม
แล้วก็เลขสามตัวนี่ก็คือกันเลยกับเลขธูปเฮา
ครับผมตรงกันกับเลขธูป
ค่ะ เอาเด็กเข้าห้องไป
ที่จุดต่องวดเนาะพี่น้อง
อืม
แต่ก็บ่ได้ร้องยากหรอกแม่
<laughs>
มันบ่ได้ร้องยากจักเม็ดนี่แม่บ้านเลขที่แปดเจ็ดสามแม่โอ้เจ็ดแปดสามน่ะ
เออ
อ๋อ บ้านเลขที่เอ่อเจ็ดแปดสาม
เออ
อา
เออเอามันกับพวกเขาก็สลับไปแต่เนี่ย
เออ มันบ่ได้ร้องยากดอก
ค่ะ
มันตรงเดียวกันเลยนี่ล่ะนี่เดี๋ยวนี้เจ็ดสามแปดสามนี่
อ้าว คือมาเป็นที่เดี๋ยวเนาะ
อา เปิดปฐมมาฤกษ์เลยบ้านเลขที่นี่โอ๊ยนี่แหละจั่งบ่ได้เปลืองสตุ้งสตังค์
จ้า จ้า
เนาะ เลขมาตรงกันนี่แหละ
ฝากฝากนะเด้อลูกเอฟซีทางบุรีรัมย์ก็ได้
อา
กดไลค์กดแชร์ให้มหาเฮงเด้อ
ครับผม
เรียกชาแนลเด้อโอ้ยสาวก็ได้
เอาอ่าโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องบ่ได้บ่ได้ไปสัมภาษณ์เนาะ
เอาไปจะมาที่ก่อนพวกผู้ชายก็จะเด้อ
อ่า ก็ได้แนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟซี
เออ
เฮาคือเก่าสำหรับแม่หน่อยเนาะค่ะเนาะ
ก็บ่ เออบ่ได้ไปเพิ่นทำพิธีมื้อคืนนี้ขอโชค
อ่ามันคือ
อ่า กลางคืนพี่น้อง
อ่าขอให้ฝากเอฟ
อ่า
ซี เฮานี่แหละที่ติดตามแม่หน่อยเนาะค่ะ
ไป
จ้า
เนาะปู่แสนคำ
จ้า
ไปส่งเอาเลข
จ้า
อืม
ก็ได้ตัวเดียวกัน
เก้าร้อยกับเจ็ดสาม
เนาะ อ่า เก้าศูนย์ศูนย์นี่ก็ก็คือตรงกับเลขธูปที่ปู่เพิ่นให้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
แล้วก็แม่เพิ่นก็ขอว่าก่อนสิมาจุดเนาะขอให้ขอสามตัวเลย เนาะ
อืม
ขอสามตัวเลยงวดนี้ซุเที่ยปู่แสนคำเพิ่นสิให้สองตัว แล้วพี่น้องแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาสิแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ
อ่า ประเดิมงวดแรกอีก
อ่าเจ็ดสาม
นี่ สำคัญ
โอ้คันสิมาทางบนทางล่างสิมีหม้องอยู่บ่ล่ะแม่ ฮะ
มันก็อาบน้ำลงแล้วก็ต้นน้ำมันแล้วว่าที่
<laughs>
ลงน้องเลยเหรอแม่นบ่
เออ
พอดีจะมีบ่องน้องพอดี
โอ้ มาทางบนทางล่างเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
จ้าเอา นั่งคำเจียวมาตุ่มปูงในน้ำคนตัวเชิญนั่งคำเจียวมาคนตัว
เออ
เออ
จ้า เออคำเจ้าไปทำธุระอยู่แม่
เออ
จ้า
อ่าเดี๋ยวมีโอกาสเนาะแม่เนาะ
เออ
สิได้ไปไปหา
จ้ามันฟังมันเขาก็ว่ากันว่ามัน
เอาบ่ยากดอก
ค่ะ
อืม
อยู่นำกันคือเก่านี่ล่ะแม่อ้าว
จ้า
เน้นๆเลยนะแม่เนาะเจ็ดเจ็ดสามนะแม่เนาะล่างเม็ดเดียว
เอา จ้า จ้า
ครับผม
ฝากฝากไว้ค่ะ
ค่ะแม่ค่ะ
เอา
แนวทาง
ค่ะ
อืม
เอาขอบพระคุณหลายๆนะคะเด้อในแนวทางแม่หน่อยเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะแม่
จ้า
ครับผม
จ้าสวัสดีจ้าสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆค่ะ
ครับผมเนาะ
ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
จ้า สาธุสาธุ
สวัสดีครับผมเนาะ
ค่ะ
สั้นแหละพี่น้องเกือบบ่แม่น
อืมเกือบบ่พลาด
บ่บ่นำโค้งสุดท้ายเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นไปเอาหมอธรรมเป็นนางส่งเอาพี่น้อง้
โอ
ส่งน่ะมันเลขตัวเดียวกันพร้อมเลย
อืม
แม่หน่อยพี่น้อง
ค่ะ
อ่าส่งน่ะเลขตัวเดียวกันเนาะอ่าของปู่แสนคำเนาะพี่น้องเด้อฝากไว้ฝากไว้อ่านี่แหละ
ค่ะ
มักพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะตามนั้นครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาครับผมเดี๋ยวอ่ะเอาครับผมเนาะนี่เป็นโค้งสุดท้ายของอ่าแม่หน่อยครับผมปู่แสนคำครับผมให้มาล่าสุดเด้อพี่น้องอ่าไปจุดธูปได้เก้าศูนย์ศูนย์เนาะแล้วก็เพิ่นไปนั่งส่งเอาหมอธรรมไปนั่งส่งเอาเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลยเนาะเพิ่นก็ว่าอ่าเก้าศูนย์ศูนย์คือเก่าแต่ว่าแม่นั่นล่ะพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นอ่าก็ได้ไปเจ็ดสามมาพร้อม เพิ่มเติมขึ้นมาได้พี่น้องเด้อเอาฝากไว้ฝากไว้เพื่อให้ซีรอค่อยเนาะแม่หน่อยปู่แสนคำครับผมโค้งสุดท้ายอ่าเจ็ดสามฟันลางเม็ดเดียวครับผมสวัสดีครับ